สวัสดีครับผม พ้อกับไฟอินดี้คือเก่าครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนู ส้มตำ ลูกสาวอยากกินพี่น้อง กับลูกชิ้นแดง กับบรรยากาศยามแลงๆ หลังเฮือนนะครับผม ก็บ่ได้ไปใด มาจากเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ลงมาก็หิว อยากพี่น้องเนาะ เมื่อย ผักก็มีส่ำนี้แหละเท่าที่เห็นนะครับ สลัด มีแตง มีขิง ขิงอ่อน ข้าวปุ้น แล้วก็ผักขะแยง โอเคครับพี่น้อง หน้าตาลูกสาวคือจัง
บ่สดใสเลยวะ
ข้าจะตื่นบ่ โอเคครับ ตื่นเลยพี่น้องปะ ต้องหยังมากมายดอก คลิปนี้กินเลยครับผม หิวแล้ว เอาช้อนนะ ไป หน้าดำหมดพี่น้องเอ้ย ไปฉีดยาคุมหญ้ามา ว้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บ่อยากปากบ่อยากเว้า แซ่บบ่
แซ่บ
บ่กินข้าวปุ้น
กินอยู่
กินหลายๆ จะได้ใหญ่ไวๆ ไปได้พาขับมอไซค์พี่น้อง กำลังหัดขับมอไซค์ อยากขับ ตลาดก็บ่ได้ไปพี่น้อง บ่กล้าไป ย้าน ไคแน่แต่มีบักหุ่งอยู่หลังเฮือน พอได้บรรเทาชีวิตแหน่ บักนาวก็หลายอยู่ ว้า หูน้ำตาแตกอีกแล้วพี่น้อง จั่งใดนั่งกินบ่ปากบ่เว้าอยู่ นั่งกินโตแข็งทื่ออยู่ ไคแน่เฮ็ดคลิปซุมื้อมีลูกสาวมาเฮ็ดนำพี่น้อง มาซอยญาติ ห่อก็จิ้มน้ำจิ้ม อร่อย
บ่
ขมนะ น้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เบิดเก่า เบิดแล้วก็ลาพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง แค่นี้แหละ กินส้มบักหุ่ง เผ็ด น้ำตาแตกให้พี่น้องเห็น พอแต่ยั่วๆ สุดท้ายนี้ฟางดีก็ขอลาพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องครับผม สู่ผู้สู่คนนะผมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม